อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งใหญ่เลยเฮ้ยวิ่งใหญ่เลยเสือ
เฮ้ยเฮ้ยเสือวิ่งใจเลย
เสือวิ่งใหญ่เลย
จำแทบไม่ได้
โอ้ จำแทบไม่ได้
เสือ
เปลี่ยนไปเยอะ
เสือ เสือ วิ่งไม่คิดชีวิตเลยอะเสือ
ขาวขึ้น
โอ้
ตึงขึ้น
โอ้ย
ทั้งขาวทั้งตึง
โอ้ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้
สวยเลย สวยสวย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ดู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 
เอ็ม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 เราจะให้เธอทาย
ขาวจริงๆ ว้าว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 
ยายอันนี้เราคิดถึงคุณ
โอ้โห
คิดถึงจริงๆนะ
อ่าเออ โอ้กลับมา
นี่เธอไปโหลดคลิปอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
อายาไป
กลับมาอีกครั้ง
เธอไปโหลดคลิปอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปไป
ตรงที่ตรงนั้นน่ะ
slow แล้วค่อยๆ slow สิ
slow ไม่เป็น slow slow
slow ไม่เป็น
เออ
โอ้ดีใจดีใจ
กลับมาอีกครั้งนะฮะ
ตอนที่เกี่ยวข้าวดำนาก็
อืม
อ่า
ขอบคุณครับ
จะเราก็จะพูดกับน้องปุ๊กคิดถึงยาฮันนี่คิดถึงยาฮันนี่
อ่า
วันนี้ก็ได้
อ่า
อ่า
กอดหอมแก้มแล้ว
ได้กอดกันแล้ววันนี้
เป็นไงย่าเรามองจ้องหน้าเขานานๆแล้วรู้สึกยังไง
เออ
เขาสวยนะ
น่า
เอ๊
เห็นไหม
อ่า
สวยขึ้น
สวยขึ้นเยอะเลยอื
แล้วสวยแกสวยสวยนะสวย
อืม
ม
ผิวดีด้วย
จะได้ลุงอยู่ไหน
หืม
ด้านหน้า
ล้างรถล้างรถ
ไป
ไปหาลุง
ทั้งลุงทั้งป้าอะไรอยู่ข้างหน้า
อ่าไปหาลุงไป
อ่ะ
เลย
ไปไป
หาลุงไป
อืม
ไปไป
ทั้งลุงทั้งป้า
เออลุงป้าอยู่นู่น
สวย
เพราะเดี๋ยวแกจะไปเออสกล
เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะไปธุระ
โอ้โหว่านี่นะ
หากอง
ไม่เจอกันนานแล้ว
ลุงก่อนค่ะ
แอดเสือวิ่งเกือบล้มเมื่อกี้เนี่ย
สีแดงเลยนี่
<laughs>
เอาใส่สีแดงเนาะวันนี้วันอาทิตย์
ใส่สีแรงเลย
ไป ย
กระเป๋าก็สีแรงเสื้อสีแรงปะกางเกงก็
โอ้กระเป๋าก็สีแดง
มากี่วัน
สีดำบนไป
เอ๊ะวันนี้เข้า
เนี่ย
ไหม
เฟรมกับเพื่อนแล้วนะ
ทีม
หลานเจ้าเด้
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ย่าหลานเจ้าเด้
ฮะ
ร้านอยู่นั่น
ทำงานบ่
แล้วช่วงนี้จะมากี่วัน
สวยขึ้น
มาแต่หึงเหรอ
ดามเนี่ย
โอ้นานอยู่
เดี๋ยวได้ช็อตไหมตอนวิ่งน่ะ
ได้ได้ได้
อุ๊ยอย่างนี้ FC สับสนนะเนี่ยว่าเอ๊ะคนไหนยาฮันนี่ คนไหนปุ๊เนี่ย
พี่ละ
นะ
เออหน้าเหมือนกันมากเลย
ตอนเนี้ยแยกไม่ออกแล้วเนี่ย
เพราะว่าไม่เคยเห็นแบบยืนข้างกัน
โอ้ ยเว้าไป
เห็นแต่ในคลิปนะฮะ
ใครเป็นใครลุงลุงล้างรถไป
อ่ามากราบปู
อ้อ
เดี๋ยวต้อง
เอาช่องใหญ่เขาทำไมไม่ถ่ายล่ะ
ล้างกาแฟทีหลัง
อยู่ข้างในป่ะ
นั่นไงล้างรถ
ถึงมาหอดด้วยกัน
พี่เสือ
ฮะ
ช่องใหญ่ทำไมไม่ถ่ายคลิปล่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อยป้าเอาหน่อย
มาดามาลุงมาดามา
ช่องใหญ่ขึ้นนิ่งนะ
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วลี่อยู่แล้วแล้ว
เอ้ย เอาหาเห็นบ่เอา
แล้วลี่อยู่ทางขยะเหลือง
โอ้ยเนาะ
เห็ดคือแต่ว่า พรางตัวช่วง
ขยะขยะพังตัวพัง
พรางตัวอยู่ช่วงนี้พรางตัวอยู่
ครับ
โอ้ยเนาะ
โอ้โหก่อนเลยนะอันนี้นะ
โอ้ปาจิปูมาได้เนาะ
โอ้ย
พาแม่
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
พาลูกสาวไปเสียเงินตั้งหลายพันแล้วเอาเงินมาให้มาพาลูกไปเสียเงิน
แม่น่ะละ โอ้โหผู้ป้าอยู่ข้างในโอ้โหล่ะ
ดูดูป้าบอกโอ้โหเต็มเลย
ข้างในบอกโอ้โห
โอ้โห เต็มเลยดู
ไปข้างใน
มาดูป้า
เอาไปข้างในไปนี่
เออ
โอ
เอาเปิดเข้าข้าง้ในจ้า
เขาเป็นสาวกรุงเทพแล้วงามทั้งที่
โอ้ดีใจ
ฟังพี่ฟังพี่
ตรงนี้
อ่ากอดกอดป้าแตนกอดป้าแตน
แก เดี๋ยวฟังก่อนนะ
ว่า
แกลงไปเยอะเลยเนาะ
ว่าไปเนาะ
เอากอด
จะจะดีใจหรือเสียใจ ลุงหยอกนะ ลุงหยอกนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
ไม่ทัน
้เอานี่นะครับ ด้วยความคิดถึงนะฮะอาฮันนี่กลับมาวังปูอีกครั้ง
เปิดแอร์อีกตัวหนึงเปิดแอร์อีกตัว
ไฟแรงมาก
นี่ไหนเดียวเขาอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่พูดแล้ว
เด็ดอุ้ยระวังนะไม่มีกันอยู่แดดเดียว
แล้วก็เอาขึ้นแล้ว
โอ้แล้วไป
ระวังนะไปเอาไว้ตรงไหนไม่ไปแล้ว
เอ้าไปหาหมอมาเหรอ
ล้างหน้าแป้งเลย
เห็นยังจ้ะ
ใช่
หูมัน
ว่าสิตามมาหุ้
หมูไม่ดี
เดี๋ยวพอดีเลยตามมาหุ้ง
พอดีเลยตามมาฮูเนี่ย
เออกันดองกับปูเอากับปูหน้ามา
นี่ไงตอนหิ้วหิ้วหนัก
เออ
ดอง
แล้วมันเป็นเราเป็นแล้วเหรอ
อ๋อ
ดองสองมือแล้วเป็นแล้ว
เป็น
จัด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 
แล้ว สิตำมะฮุ่งก่อนไปบ่
อืม
ตามมาได้หมดละคนเดียว
อายุเยอะแล้วเหรอ
เออ
ตามไปบอก
ก็แสดงว่าพวกแสดงว่าพวกเฮาก็ตำกินเฮา
ไปตามเลยป้าไปบ้านทำได้แล้วไปตามแล้วก็ได้
ตำกินพวกเฮาปลาก็
ไม่ให้ป้ากินด้วย
ไปแล้ว
ป้าจะกินด้วยไหม
อาเตรียมไว้ให้แล้ว
ลองท้องหน่อยอืม
กินด้วยกันก็ได้ไป
เออปุ๊
ตามมือเดียว
ไปตามเลย
เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างพร้อม
ปูดอง
เด็กๆ
คือ
กระปูดองเขา
ชอบ
คือถ้าผ่านหกสิบได้
ก็มี
อืม
จ้า
ก็ดอง
สบาย
ปูดองปูดองเนาะ
แล้ว ได้เป็นสองวันแล้วไม่ได้เป็นแล้วมั้ง
เออ
ชอบ
เหรอ
ใช่แบบ
เป็นแล้วดองใส่น้ำปลา
ป้ามาพร้อมกันค่อยจะเข้าไปเอา
โอ้โหดีใจเลย
แบบนั้นก็เด็กๆเขาชอบ
ข้าว
โอ้โห
ข้าวก็จะยัง
เออ
อืม
อายุยาว
เยอะ
อายุยืน อายุยืนแบบนี้ไง
อ้าวกินเด็กเป็นอมตะ
อายุยืนหมื่นหมื่นปี
เอ้
เอ้
ยบอกย่าชี้ด้วยนะ
ย โอ้
กินแล้วมันเป็นอมตะเลยบอก
ยานี่ยายานี่บอกกิน
เออ
เอาจริงเด็กๆเนี่ยเขา
เด็กอายุยืน
เอ๊ะ
ชอบนะคนอายุเยอะอะ
นี่นี่บอกเขาบอกเขาบอก
โอ้ยเนาะ
กินเด็กไง โอ้ อะคุณ มันเราไม่ต้องไปหาเดี๋ยวเด็กมาเอง
เออ
เฮ้ ย
เอ้าหลอกล่อสวเดี๋ยวไป
เดี๋ยวก็ไปด้วยหรอกเดี๋ยวเขาไปด้วยยุ่งนะเออ
เดี๋ยว มองหน้าเลย เด็กมองหน้าเลยเมื่อกี้เมื่อกี้
ทั้งมนทั้งเจอเยอะ
นน มนมองหน้าเลยอะ
ถ้าคิดเรียกเราของแจก
เหรอ ผมไม่ได้ฟัง
ของแจก
ผมเลยไม่รู้เลย
มนปิดหูนะปิดหูนะลูกปิดหู
ตัดเล็บอยู่ไม่ต้องมาถ่าย
เออ
ไปหาหนูมาแล้วจะไปเอาไปไปเอาปุ๊ไปทำไป
เอาไปเอาไปเอาไปไปทำไป
เนี่ยถ้าใครตัดเล็บให้นี่ปังเลยนะเนี่ย
เฮ้
เออให้ทำให้แต่ให้ทำเลยเขาทำ
ย
มีคน
เอง
โตแล้ว
ไม่มีคนตัดเล็บให้เลยเหรอ
โตแล้วโต
น่าจะมี
หล่อขึ้นนะ
แล้ว
น่าจะมี
แล้ว
น่าจะมีสาวตัดเล็บให้นะ
เดี๋ยวก็หาเราขี้เกียจ
เออก็หาว่าขี้เกียจ
หน้าเหมือนกันนั่นน่ะคล้ายๆกันเนาะ
โอ้
อ้าวไม่งั้นก็จะมาอยู่
เออ
เออ
ด้วยกันไหมล่ะ
เออ
ก็คล้ายๆกันหมดนี่แหละ
โอ้เห็นไหมดีนะไม่แค่นี้มันขายกันหมดเห็นไหม
เออ ไม่ FC FC บอกว่าระหว่างยายฮันนี่กับปุ๊ใครกันแน่ที่เป็นยายฮันนี่อ่ะดูหน้าก่อน้
โอ ย
เอายืนขากันบ้างยืนขากันบ้าง
ไม่
ปุ๊เข้าไปเฟรม
อันนี้ตอนหนุ่มนี่ตอนแก่ดูเอาเลย
ต่อไปก็จะเป็นแบบนี้แหละดูตัวเองไว้
ตรงนี้เลยดูเอาเลย
รับไม่ได้
มึงก็จะแก่
รับไม่ได้
เหมือนกันจริงๆนะ
ไม่วันนั้นนั่งไลฟ์สดเรามองในไลฟ์สดเอ้าอันไหนปุ๊อันไหนยายฮันนี่
มองมองไม่ออกเลยใช่ไหม
ไปเอาเถอะมันจะอันนั้นแล้วมันระเหยก็เก้า
เอามาแล้วลุงมาแล้วลุงอยากมาแจมด้วยลุงอยากมา
อันนี้มาเฝ้านาเหรอ
ใช่
แจม
มาเฝ้านา ใครเฝ้านาบ้างเนี่ย
ย่า
ย่า
อย่า
กับยายฮันนี่
เออแต่ไม่รู้ยายนี่แกไปหรือเปล่า ไม่ไปแล้ว
ไม่ไป
ยายไม่ไปยายไม่ไปยาย
แค่นี้สองคน
บอก
ผมด้วยผมด้วย
เนี่ยยานี่
ด้วยสามคนแกไวเนาะ
อย่าเอาจ่าก็ไม่ได้ไปบอก
มีทหารคุ้มกัน
แกไว้ที่ไหน
แต่
แก่อีกแล้ว
นี่ทหารคุ้มกันนะแต่ช่วงนี้ทหารไม่ค่อยปลอดภัย
ยายนี่ใหม่แล้ว
ไม่
ต้อง
เหยียบกับระเบิดเรื่อย
ต้องบอกว่าสาวขึ้นลุงต้องบอกว่าสาวขึ้น
ไม่ไม่เจอเขาวันเดียวกูแก่ไวเนาะ
เฮ้ย
เออ
ไม่เจอกันเมื่อวานนี้เหรอ
แก่มันยาฮันนี่เลย
อย่าอย่าอย่า
อ๋อนึกว่าเป็นปุ๊
อะเอ้าแต่ปูไม่ใช่เหรอ
อีก
จะเอากุญแจหน่อยครับ
เสือนี่
เสือ
ยังไม่ไปใช่ไหมจะกินส้มตำก่อนถ้า
สงสัยจะคิดถึงบ่อยนะ
อยู่ในกระเป๋า
ยังไม่ไปน่ะจะกินข้าวก่อน
นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปอาบน้ำ
เออเออเออ
เสือนี่จะคิดถึงบ่อย
ไป
ทำไม
โอ๊ยเราคิดถึงยาย
ตำส้มตำไปแม่
ไปเถอะ
นี่
อ๋อ
ทำอะไรก็ถึงยายนี่
กระปูนะไอ้วัน
สุดแล้วหายใจเข้าใจออกคิดถึงยายนี่
กระปูนี่มันกระปุกน้อยเด้อกระปุกใหญ่ไม่เอามาไม่มีกระปุกน้อยจะเป็นตะโก้เป็นซิลิโก้นะ
อ่าเอากระปุกน้อยนะ
ปุกน้อยน่ะมันแบบข้าวเพิ่มความสูงตัวเก่าขาวขาวๆนะ
เหมือนกัน เออ ลูกอาจจะช้ากว่าแม่นิดนึงโอ้ยทำความ
แอร์เปิดให้มันสวิงหน่อย
ตอนนั้นค่อยดองก่อน
สะอาดดีจังเลย
ฮะ
ที่บ้านเนี่ย
แอร์เนี่ยเปิดให้มันสวิงลงมาหน่อย
นึกถึงยายฮันนี่ตลอดเลยเวลาไม่สบายเวลาเป็นอะไร
อ่ะดู
ตัวตัว
เนี่ยโอ้
ไปให้หน่อย
สวิงนะจ๊ะ
ยยายฮันนี่ดูแลดีป่ะ
จะไปทำภารกิจ
เอาไปอีกจะแปดนาที
เออ
เออ
เดี๋ยวเอามาต่อเมื่อกี้อะ
ไก่ปูอะไรส้มตำอย่างแซ่บ
ได้เลย
ให้ผู้ไปตาม
แต่ว่าไอ้หมูไม่
จำปูดอง
มะละกอ
มาไอ้
เนาะ
ตำปู
หมูไม่มา
จำปูดองเออ
ดอง
มาถูก
จำปูดอง
เมื่อกี้ได้ยี่หรอเมื่อกี้นะ
จังหวะพอดีเนาะ เที่ยงพอดี
ฮะเมื่อกี้ก็เปลี่ยนมะเขือเทศอะไร
ป้า